เอาละเตรียมตัวเตรียมตัวไอ้พร้อมแล้ว คณะกรรมการผู้ให้คะแนนตัดสิน เตรียมตัว ดังนั้นสื่อมวลชน สมัครเล่นช่างภาพจับตา อ่าเดี๋ยวฟังสัญญาณด้วยเดี๋ยวจะมีจุดอันเครื่องคว้าเล่นแล้วนะ อ่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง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  สองสาม อ่าช่างภาพช่างภาพ อ่าบันทึกภาพด้วยบันทึกภาพด้วย ลูกที่สามชื่อว่า ล้ออ่อนนาปงหาร อ่าตอนนี้ขึ้นสู่บนท้องฟ้าแล้วด้วย อ่าแล้วนะปงหารขึ้นสู่บนท้องฟ้าแล้วนะนะนะจะบอกจะไปจี้ ตรงที่มีคนจะไปจี้จี้ที่แบบมีคนเพิ่มที่มันต่ำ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 ไง โอ้ บอกอะไรนี่เลยเลยเลยดับสลักแสง เอาประกาย โอ้โห คือไปคือไปไปเอานะไปหาเนี่ย คือไปคือไปนั่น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 เอา เอาคณะกรรมการให้คะแนนตามไปดู โอ้โห แต่ไม่แต่เหรอ คือไปคือไปแบบ เขาว่ามันหาที่ไหนมาเนี่ย โอ้ เอาละเอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเล่นแต่นั้นนะ เอาเดี๋ยวมันน้ำตึงก็มาเล่นเจนะ เอาละเอาละเอาละ